อันนี้เราหลังจากเราปิดร้านแล้วก็จะมาทำหลังคาให้ถังน้ำนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนนี่ไม่ไหว <laughs> เหมือนน้ำต้มสุก
อ่ะ
อ่ะช่างโอเคอ่ะวางค่ะอ่ะโอเค อันนี้ก็จะมาทำหลังคากันแดดนะคะ กันแดด อันนี้ก็มาดูฝีมือช่าง ช่างเขาต่อท่อเองนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยอยู่นะ ฝีมือช่าง <laughs> เดินเองเลย
ไม่มีใครเดินให้ทำไงได้
อืมเก่งซะไม่มีอ่ะ <laughs> เอาไปไหนแล้วล่ะช่าง
ไขควงเลยแล้วกัน
อืมเดินหาของวุ่นทั้งบ้าน
นู่นมีผู้ช่วยด้วยนู่น
โอ้ย นี่ผู้ช่วย <laughs> ขอมีส่วนร่วมด้วยคน อือหือเขาทำอะไรก็อยากจะใกล้ชิดเขาไปหมดนะนะ
ช่วยก็มึนๆหน่อย
อืมอืมอันนี้เป็นแมวจรนะคะ เก็บมา <laughs> น้องเขาโดน อาการแบบสะบักสะบอมมาเลย สงสาร พี่เขาก็เลยเก็บมาเลี้ยงนะคะ ตัวนี้ น้องเขาจะแบบสมองสั่งการช้านิดนึง
สมองกระทบกระเทือนเลยมึนๆหน่อย
<laughs> แต่เขาก็อยากมีส่วนร่วมด้วยนะ อ่า ดูช่างทำหลังคาค่ะ ให้แทงน้ำ หน้าร้อนมันก็จะร้อนนิดนึงเนาะ ก็เลยต้องทำหลังคาให้เขา อันนี้ก็คือปิดร้านแล้วก็มาทำช่วงค่ำ ปิดร้านมา แล้วก็แวะเข้ามาทำที่บ้าน
โอ้ยขึ้นมานั่งได้เลยแข็งอยู่
โอ้ โอเค เอา ใส่หลังคาเลยคราวนี้ เอาไป ยกไป อันเนี้ย อันเนี้ยวางไว้ข้างใน อันนู้นนะโชว์ขึ้นข้างบนถูกแล้ว
อย่างเงี้ย
เออ อันเนี้ยคือขั้นขึ้นข้างบน ด้านบน เอาไป ทุลักทุเลนิดนึง <laughs> เอา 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 ค่อยๆ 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 โอ้ โอเค สวยเลย บังแดด บังแดด บังแดดก็จะช่วยได้หน่อยนึงอะเนาะ แบบมันร้อนมากเลย มันร้อน
ปัญหาคือจะยึดท่าไหนเนี่ยแหละ
ก็ต้องปีนเก้าอี้เหมือนเดิมแหละ ปีนเก้าอี้ไปยึดเหมือนเดิม
ผมดูก่อน
ก็
สองตัว
ยิงจากด้านใน ด้านในเข้าไปสิ ไม่ต้องยิงจากข้างบนลงมา ถ้ายิงจากข้างบนลงมาเราแหมเก้าอี้จะไม่ถึง จริงๆไม่ คือไม่ได้ถือบันไดมา บันไดอยู่ที่ร้าน อ้าว จัดไป เล็ง เล็งดีๆนะ
เออ <laughs>
ยิง ยิงจากข้างในขึ้นไปก็ได้ ไม่ต้องยิงจากข้างบนลงมาเออเออแล้วก็ไปร้อยน็อตตัวเมียอ่า
ตรงนี้แล้วเจาะเหล็กเนี้ยขึ้นไปเลย แล้วก็ร้อยน็อตลงมา
ง่ายกว่า
นี่
เพราะถ้าเกิดปีนขึ้นไปข้างบนนะ โอ้โห ไม่ไหวแน่
อ้าว
หนักหน่วงแน่
น็อตยึดแค่สองตัวนี่ก็ไม่บิน
เออ ใช่ แค่กันแบบว่าลมมาตีบินแค่นั้นแหละ ยึดแค่สองตัวก็โอเคแล้ว
อ่างั้นยึดแค่สองตัวก็พอ เพราะมันยึดได้ที่เดียวไอ้ตรงนี้มันโค้งขึ้นไง
เออใช่ เออใช่ใช่
มันก็ยึดได้แค่นั้นอ่ะเพราะมันโค้งขึ้น
เออ
แต่สองตัวก็อยู่แล้ว
ใช่ใช่
หาเจาะต้องเจาะเลย
นี่ฝีมือช่างเขานะคะ <laughs> ต่อเองกับมือเลยนะ นี่ผลงานประติมากรรม ที่บ้านก็จะทำเองหมดนะ ไม่ค่อยได้จ้างช่างสักเท่าไหร่ อันนี้ก็เวลาว่างก็แวะมาทำในบ้าน อันนี้ก็ฝีมือเขายึดนะ <laughs> ช่างคนเดียวล้วนๆ อ้าวจัดไป ไฟหน้าบ้านไม่ค่อยสว่าง ก็เลยต้องแบบส่องไฟฉายไปด้วย
มาทำรอบดึก
อืม รอบดึก รอบมิดไนท์ อ่ะ ขึ้นไป ระวังระวังนะช่าง ค่อยๆล่ะ
โอ้แล้วจะเจาะท่าไหนนะ
หรือช่างปีนขึ้นไปบนข้างฝา
ก็ว่าอยู่
ดีไหม เออ
ก็คือตรงที่จะร้อยน็อต
ตรงไหนอ๋อ
นี้ตรงนี้อ่าแล้วก็จะเอาเข้า
อ่า เอ้า ไม่เอาไว้บนนู่นเลย ยิงลงมาเลย จะได้ยิงทะลุกระเบื้องเลย
อืม รู้อะไรล่ะเหล็กมันหนาตึ๊บเลยอ่ะ
ไม่ยิงทะลุกระเบื้องไปเลยล่ะ เหรอ
เออเจาะยากอ้าว
อืม
เอาไปพิงตรง
อ้าว รุย คราวนี้ขั้นตอนสุดท้าย ยิงกระเบื้องติดกับขา อันนี้ที่เราใช้นะคะ ก็เป็นนี่เลย เหล็กฉากแบบนี้เลยค่ะ สำเร็จรูปง่ายๆเลย แล้วก็เป็นกระเบื้องลอนคู่
ได้ เนี่ยได้ท่าเนี่ยมันวางอยู่ของมันพอดีเลย
แผ่นหนึ่ง เออ ก็ได้ท่านี้เลย โอเคเลย แหม แหลม บังแดดดีเลย ทำแบบบ้านๆงบประหยัดนะคะ เป็นไอเดียได้นะ เพื่อนๆเอาไปใช้ได้นะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้ยิงกระเบื้องก็เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ บ๊ายบายค่ะ